สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมสุกรีปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite Agency กันอีกครั้งนะครับ บทเรียนวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องโซเชียลมีเดียนะครับที่ชื่อ Pinterest นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Pinterest คืออะไร และสำคัญอย่างไรในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องว่า Pinterest คืออะไรนะครับผมอยากจะมาเล่าประวัติของ Pinterest กันสักน้อยกันก่อนนะครับ Pinterest นั้นนะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ นะครับ ต้นเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็กระแสที่ประเทศอเมริกาเนี่ยเติบโตมาอย่างรวดเร็วทีเดียวมาเลยนะครับ ก็ถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หก เดือนนะครับ แล้วก็ติด ท็อป สิบ นะครับ ในเว็บโซเชียลมีเดียนะครับที่มีผู้คนเข้าใช้บริการนะครับ เกือบ สี่สิบ ล้านคนต่อเดือนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Pinterest ก็ยังเป็นรองของ Facebook Twitter แล้วก็ YouTube เท่านั้นนะครับ แต่ที่ผมจะมาสอนในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ย เพราะว่านะครับ ปัจจุบัน Facebook Twitter และ YouTube นะครับ มีคู่แข่งมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ มองข้ามผ่าน Pinterest นะครับ เพราะว่า Pinterest นะครับ ก็ยังเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการหารายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับ หรือว่าในการหาลูกค้าของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าคนไทยก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ที่ใช้ Pinterest นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันก่อนครับว่า Pinterest คืออะไรนะครับ Pinterest นะครับ ก็คือเป็นการกระจายข้อมูลนะครับ ผ่านทางรูปภาพนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ เราเน้นใช้เพียงแค่รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ เพื่อให้ผู้สนใจนะครับทำการมาคลิกแล้วก็ดูข้อมูลนะครับ แทนที่จะมาพิมพ์เป็นคำพูดต่างๆ นานานะครับ เหมือน Facebook กับ Twitter นะครับ เราไม่ใช้แบบนั้นนะครับ แล้วก็ Pinterest ข้อดีของมันนะครับ มามันเป็น Social bookmarking นะครับ ซึ่งจะทำให้เว็บของเพื่อนๆนะครับ มีโอกาสติดหน้าหนึ่งของ Google นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังไม่เข้าใจว่า Social bookmarking เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมจะมาขอพูดเกี่ยวกับเรื่อง Bookmark กันก่อนนะครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาเพื่อนๆนะครับ ไปชมเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆเกิดการชื่นชอบเว็บไซต์นั้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็จะทำการเซฟ เว็บไซต์นะครับสมมติว่าเพื่อนๆนะครับ ชอบไปที่เว็บกระปุก ดอท คอม มากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็อยากจะเซฟนะครับ ใส่ bookmarking นะครับในเว็บของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ กลับมาดูย้อนหลังอีกทีก็ได้นะครับ แต่ดูได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ social bookmarking ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำให้คนอื่นๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับมาเห็นนะครับ Pinterest ของเพื่อนๆนะครับ ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง Bookmark กับ Social Bookmarking นะครับ ก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของ Pinterest board ของผมนะครับ ก็ผมก็จะแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ธุรกิจขายตรง Joy and Coin นะครับ ความลับของมนุษย์แม่เหล็กก็คือ เป็นเรื่องการสอนเกี่ยวกับ Attraction Marketing นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น Secret เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ หรือไม่ก็เป็นวิธีการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์นะครับ ผมก็แบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่สนใจในเรื่องอันนั้นนะครับ คลิกไปที่เขาต้องการสนใจจริงๆ เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็จะต้องมาดูว่า เอ้ย Pin it เนี่ย มันคืออะไรนะครับ Pin it เนี่ยก็คือการปักหมุดนะครับ จากสิ่งที่เราชื่นชอบนะครับ จากบอร์ดอื่นๆได้นะครับ สมมุตินะครับว่าเพื่อนๆนะครับ อยากรู้ว่าพาสต้าเนี่ยมันทำยังไง แล้วพาสต้าเนี่ยอยากจะทำอาหารเนี่ย ต้องรู้สูตรของพาสต้าเนี่ยทำแบบไหนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คำว่าพาสต้านะครับ มันก็จะมีบอร์ดนะครับ เด้งขึ้นมามากมายเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆก็หานะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะศึกษาแบบไหนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมก็เลือก Chicken Mozzarella Pasta กับ Sun-Dried Tomato นะครับ มันก็จะมีคำว่า Pin it ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนๆกดเข้าไปเสร็จนะครับ มันก็จะมีให้เลือกบอร์ดนะครับ ผมก็เลือกมาว่าให้มันอยู่ช่องที่อาหารที่ชื่นชอบนะครับ ผมก็จะจะได้เวลาอยากจะมาศึกษาหรืออยากจะมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถกลับมาดูได้นะครับ ในบอร์ดของผมนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Pin it ได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบก็สามารถกดไลค์ตรงนี้ได้นะครับ เหมือน Facebook เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนคนอื่นนะครับ ที่ติดตามบอร์ดของเพื่อนๆนะครับ เขาก็สามารถมากดไลค์หรือเขียนคอมเมนต์หรือมากดแชร์นะครับ และเพื่อนๆก็สามารถ edit ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนข้อความนะครับ หรือเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะครับ และตรงนี้นะครับ Visit Site ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้ไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับไปดูเว็บไซต์ของ Pasta ที่เพื่อนอยากจะเรียนรู้เนี่ยตรงนี้นี้ได้เลยนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Pinterest นะครับ มันดียังไงนะครับ ที่ Facebook และ Twitter ไม่มีนะครับ ผมขอสรุปตอนสุดท้ายนะครับ Pinterest นะครับ มีความคิดว่าภาพเพียงหนึ่งภาพนะครับ สามารถแทนคำพูดได้นับล้านนะครับ ทั้ง Twitter และ Facebook นะครับ ต่างใช้คำพูดเป็นส่วนมากนะครับ ในการสื่อสารนะครับ ผู้ใช้จำเป็นต้องอ่านก่อนถึงจะได้รับข้อมูลนะครับ ข้อแตกต่างก็คือ Pinterest นะครับ ใช้ภาพในการสื่อสารและใส่ตัวอักษรลงไปให้น้อยที่สุดนะครับทำให้การมองหาข้อมูลเป็นไปได้ง่ายและรวดเร็ว เพียงแค่มองผ่านๆก็สามารถหาสิ่งที่ต้องการได้เจอนะครับ ก็คือเราเน้นหลักๆ คือการใส่รูปภาพกับวิดีโอนะครับ แต่ Facebook Twitter นะครับเลยเน้นการใช้พิมพ์ข้อความนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างของ Pinterest นะครับ ระหว่าง Twitter และ Facebook นะครับ ก็จบไปอีกบทเรียนหนึ่งนะครับของการใช้ Pinterest นะครับ ก็บทเรียนสั้นๆนะครับ แต่สามารถทำให้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่แน่นะครับ ในอนาคตนะครับ Pinterest นะครับ อาจจะเป็นที่นิยมใช้ในเมืองไทยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่ามองข้ามโซเชียลมีเดียของ Pinterest นะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ทำการตลาดเพียงแค่ Facebook Twitter แล้วก็จบแล้วนะครับ เรายังมีช่องทางการทำการตลาดอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pinterest LinkedIn Google Plus นะครับ แล้วก็การตลาดผ่านทางเขียนบทความเป็นต้นนะครับ ก็อยากรวยอยากประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ จงใช้เครื่องมือให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้มีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนง่ายๆวันนี้ ผมสุกรีปริญญาปริวัติก็ต้องขอจบบทเรียนของ Pinterest ไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคำถามหรือสงสัยอยากจะถามผมอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถติดต่อมาที่หน้าเว็บไซต์ผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ